พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมบ้านอีสานถิ่นของเฮา อย่าสุลืมลาบเทาเข้ากุ้งกินพิซซ่า อย่าสุลืมปลาร้าพากันกิน เค เอฟ ซี อย่าสุลืมซุปบักมี่ขัวกุดจีแมงจีนูนสันเด้พี่น้องเอ๋ยของแซ่บบ้านเฮาสิบนิ้วอันเรียวงาม กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ ให้การสนับสนุนช่องโดยเกษตรอีสานยุคใหม่เบานิ้วค้นโกคือเก่านะครับมื้อนี้นำป้าพี่น้องมาทาง ตำบลหน้าสวงเมืองเดชคือเก่า ไปเปิดราคางัวงามครับมื้อนี้งัวงามงัวเอฟแต่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับควายยกคอก สามแม่ ผสมแล้วสองแม่เก่าเจริญทั้งสองแม่นะครับซื้อสามแม่ได้หาราคาแสนสอง ไปชมงัวชมควายนำกันครับ สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์ครับสีสันบรรยากาศยนต์ๆมาทางเก่าอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เส้นถนนเข้าไป อำเภอนาเยียพอดีนะครับ ร้านวัสดุด้านหลังของเพิ่นเป็น ฟาร์มงัวนะครับ จดฟาร์ม เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ตีตาเบอร์ฟาร์มได้นำนะครับ เมื่อนี้เพิ่นจะเปิดราคางัวออกอยู่ หลายโตนะครับ พี่น้องชมนำกัน จะพูดคุยกับเฮียเพิ่นจักหน่อยสักก่อนนะครับสวัสดีครับเฮียครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาขายงัวครับมือนี้มือนี้
<laughs> ซื้อหยัง
สวัสดีครับไอ เสียบอยครับร้านช่อช้างวัสดุเซ็นหน้าสวงหน้าแง่ครับขึ้น ตำบลหน้าสวงอำเภอเดชอุดมครับ
ครับผมเลี้ยงหลายปีแล้วบ่ครับเฮียงัว
เลี้ยงมาเจ็ดแปดปีแล้วครับ
มื้อนี้ตัดสินใจปล่อยออก
ครับตัดสินใจไปออกไปใส่หนี้ธกสครับ
<laughs> เป็นยังไงวัสดุมันบ่ บ่ปังบ่ช่วงนี้
มันมันกับปังอยู่ครับมันหันธกสเพิ่นน้ำที่ล่ะครับ
โอ้ก็เลย
เพราะได้ไปใส่หนี้เพิ่น
เป็นงัวลูกคอกเนาะสิจะปล่อยออก
แม่นครับงวดละข้อครับเลี้ยงมาตั้งแต่เจ็ดแปดปีหมดแล้วครับ
จุดเริ่มต้นเป็นหยังคืออยากเลี้ยงงัวตอนนั้นเฮีย
โอ้พ่อเฒ่าพ่อเฒ่าห้าเลี้ยงครับ พ่อเฒ่าเพิ่นว่าเพิ่นขายงัวทรงข้วยเลี้ยง
<laughs> บัดนี้ตอนเฮียซื้อมาจัดงัวงามมาเลยบ่
<laughs> กะเลี้ยงแต่สมัยงัวหูมันครับ
งัวหู
แม่นครับมันก็เตะไปแน่ก็เลยยังบ่หลาบ
เริ่มคุกขี้มาแตะพุ่น
แม่นครับ
บัดนี้ก็เลยมาจับงัวงามงัวเอฟ
ครับก็จะมาจุดมาจ่ายจดง่วยเอฟกันเลี้ยงไปเรื่อยๆพัฒนาไปเรื่อยครับ
จดซื้อฟาร์มซื้อหยังครับนี่
ไอ้โชคเช่นฟาร์มครับ
จดเรียบร้อย
ครับเรียบร้อยครับจากสมาคมเรียบร้อยครับ
ครับ เอาเบิ่งมีมีราคาได้แน่ครับเฮียงัว
มีแม่นี่ครับเปิด แสนแปดหมื่นครับ เอเป็นเอฟหนึ่งครับเพิ่นตัวตัวลูกเพิ่นเป็นลูกที่สามสามครับ ตัวเพิ่นเองทองแยกเพศนอกครับ ผ่านรอบหนึ่งรอบแล้วครับ
เยท้องยังครับตอนนี้ในท้อง
เดี๋ยวครับเอาใบก่อนจำมาได้
ตัวนี้คือเป็นใบอ่าแยกเพศในท้อง
แม่นครับ
จักเดือนนึงครับ
ไอ้ยี่สิบมือครับพันรอบครับ
ผ่านรอบพอดีใส่ไอ้
ครับ ที่เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ
รีเจนหนึ่งหนึ่งหนึ่งเข้าไปนะครับผ่านรอบพอดี
ครับผม ครับ
แยกเพศ ท้องแยกเพศเนาะ
แม่นครับ
น้ำเชื่อแยกเพศนะครับ
ครับเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
ของ เอส จี
อันเปิดราคาแสนแปดหมื่นบาท
ครับผม
ราคาบ่ได้ร่วมทรง
ครับมากับต่อรองนะครับ
มักต่อรองกันนะครับ
ครับสันอยู่ใกล้กับมาเบิ้งโตจริงหรอครับ
อ่าเดี๋ยวสิให้เบิ่งงัวนะครับถามราคาแล้วงัวเพิ่นจะปล่อยนะครับก็บ่อยากให้เขาไก่ปานใดนะครับ ลูกที่สองในท้องนะครับ รีเจนหนึ่งหนึ่งหนึ่งแยกเพศผ่านรอบแล้วนะครับเป็นงัวลูกท้องที่สองนะครับ งัว เอฟ หนึ่ง อ่า มันจะต่ำกว่าขี้ไหลแหละจังหน่อย งัว เอฟ หนึ่งก็บ่ค่อยมีหมองตีดอกนะครับพี่น้อง ความสูงก็ กกหางไงร้อยสี่สิบห้ากว่าเกือบร้อยห้าสิบนะครับความสูงทรงงามนะครับ ทรงงาม แสนแปดหมื่นบาทต่อรองได้นะครับ ก็มีลักษณะเด่นตามงัวเอฟเลยนะครับ เห็ดหูเรียบร้อยไปหูดำเครื่องโบดหางใหญ่ไส้ดืองาม แผงข้อใหญ่ขาตรง ขาหลังใหญ่ครับลึกดีอยู่ เป็นงัวทองสองในทอง ยังไม่ได้ประกันทองนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านรอบ แยกเพศ
ครับเรื่องมากกับเดี๋ยวกูจะใส่เบิ้ง
ครับผม ถ้าแม่นมันจะอุ่นได้บ่เฮีย
ได้ครับสี่สิบหมื่น
สี่สิบมื้อ
แม่ครับ
ถ้ามักเฮียสิอุ่นตะเศร้าให้เบิ่งนะครับ
แม่นครับ
อ่าถ้ามักสิอุ่นตะเศร้าให้เบิ่ง
ครับ
เฮียลืมบอกเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งครับ แปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเก้าครับ
ครับเบอร์โทรได้ไล่ได้
ครับ
ครับเบอร์โทรได้ได้ได้แสนแปดหมื่นบาท
ครับผม
เอามักก็มาเบิ่งมาชม
ครับ
หรือสิขอรูปเพิ่มเติมทั้งไล่ก็ได้
ได้ครับได้
ครับผมหรือสิเงื่อนไขเดือนอยากให้เฮียตรวจท้องให้ก็สิตรวจให้เบิ่ง
ได้ครับตรงนี้ต้องตรวจโซ่เลยครับเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายครับ
อ่า ครับผมอ้าว
รับประกันทุกอย่างครับ
ประกันทุกอย่างนะครับ
ครับผม
อ่า เพิ่นบ่ประกันแต่บ่ต้องลดหลายนะครับอันนั้นบ่ประกันลดได้นิดนึง
ครับ <laughs>
<laughs> เป็นเล่นอกนะครับตัวนี้เป็นหัวไชโลเล่นอกนะครับแต่ว่าเป็นตัวผู้นะครับ
ครับ
แม่นี่คือเล่นี่ตัวที่สี่แล้วนะครับ ยังบ่ได้ผสมลูกยังน้อย
ครับ
สูงใหญ่หนาแห้งเฮียให้กินหัวอาหารนำบ่
กินอยู่ครับแต่เศร้าเศร้าเครื่องโล่แรกเครื่องโล่ครับ
ให้กินหัวอาหารนำเนาะ ครับ
เราก็ไปงานให้กุหลาบครับ
ลูกมันก็มีอยู่นี่นะครับนั่นบ่ครับมันมีลูกมีบ่มีเนาะ
บอบอ บอครับตัวลูกมันตัวผู้ขายไปแล้วครับ
โอ้มันหมานแตลูกตัวผู้
ครับแสนส่วนครับ
เท่าไหร่ครับ
แสนส่วนครับ
แสนทวน
ครับ ต่อรองได้ครับ
หนึ่ง หนึ่งแสนทวนนะครับ แม่ลูกต่อรองได้
ครับ
สูงร้อยห้าสิบกว่านะครับ เขาไก่บ่ไรครับ มันหวงลูกจังหน่อย เครื่องดำ พวกหางใหญ่นะครับ ง่วงงามอยู่นะครับง่วงบ่ขี้ลาย
ชาโรลีครับ
ชาโลเล่นอกน้ำเสื้อนอก
ครับ
งามอยู่นะครับ ลูกเพิ่น
ดูง่ายอยู่ไอ้
กระดูกใหญ่แห้ง
ไอ้เดือนน้อย
น้ำนอกนะครับชาโลเล่ลูกมัน เป็นงัวเครื่องดำ โบดอยู่นะครับ โบดอยู่
ๆครับ
แสนถ้วนนะครับลำปีว่าเป็นเนื้อโตดีสูงร้อยห้าสิบกว่า ข้อใหญ่มีหนอก สีออกจำปานะครับ นุ่มสีเต่า
มันมีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิประกันตำหนินะเฮีย
ครับประกันครับทุกทุกอย่างครับ
ประกันตำหนินะครับ ทุกอย่าง
ท้องก้อนนี่ไอ้เที่ยวก้อนนี่มันขึ้นสองเดือนขึ้นครับแม่นี่ดอแห้งครับ
ขึ้นเร็ว
แม่นครับสองเดือนครับเที่ยวก้อน
สองเดือนขึ้นเฮียจัดน้ำเลย
ครับ จัดติดชาโรเล่จ่อยว่าจิตร่องแยกเพศนอกใส่ชาโรเล่ก่อนติดก่อน
โอ้ใส่เอาไว้ติดเลย
<laughs> ติดเลย
เอาพี่น้องก็ไปผสมใหม่นะครับ เดี๋ยวก็ติดผสมอีกแล้ว
เดี๋ยวให้ลูกงามครับ
ครับ ลูกงามอยู่นะครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ตัวใหญ่แห้ง เหลืองหวาน เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นั่นเฮียเนาะ
แม่นครับตัวนี้แม่นี่ เอฟ หนึ่งครับ
เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง นะครับ ตัวละเท่าไหรครับเฮียราคา
สิบห้าหมื่นครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งหัวประมาณ ปีบ่
ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งครบรอบพอดีนะครับ ทั้งสองตัวได้เบิ่ง เอฟ หนึ่ง ก่อนนะครับ ลูกของยังครับนี่
ลูกไอ้ เค เอฟ หกแปดครับ
เค เอฟ หกแปด นะครับ เอาได้ชมงัวนะครับ หนาแห้ง เครื่องหนาแห้งครับ เครื่องข้อหนาแห้ง งัวได้ครบปีพอดีกกหางใหญ่ เนื้อหนังโตดี ยังบ่สูงปานใดนะครับว่า เอฟมันบ่ค่อยสูงนะครับ มันจะเน้นหนาใหญ่ สะดืองามนะครับ แผงข้อเครื่องงามแห้ง ผู้ใดหาอยู่นะครับ พี่น้อง ราคาไปได้ครับ ออกโบดเลยนะครับ หน้าตา แผงข้อนี่บ่ต้องห่วงนะครับ กระต่างข้อนี่ หนาแห้ง ขาก็งามแห้งครับ บ่มีตำหนินุ่มซีเต่า เครื่องดำใหญ่ครับ หนาแห้ง เอฟ หนึ่ง นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาท กินเก่งไหมเนี่ย
จริงครับ
กินเก่งอยู่เนาะ
ง่ายกว่าเอื้อย
ใหญ่กว่า ได้ส้มห้วย เอฟ สอง นะครับ ราคาซ้ำกัน เป็นเอื้อยตัวบางหันนี่สองอาทิตย์
เป็นลูกตัวนี้ เป็นลูกตัวสี่สามสาม
เป็นลูกของตัวแสนแปดนี่นะครับนี่ ลูกสี่สามสามตัวแสนแปดนะครับ ตัวนั้น เอฟ หนึ่ง นะครับให้ลูกมาเป็น เอฟ สอง คือตัวนี้นะครับ
ลูกซุปเอ็กครับตัวนี้
ซุปเปอร์เอ็ก
ลูกพี่เอ็กพี่เอ็ก เป็น เอฟ สองครับ
คุณนะครับ คุณกว่าตัวนั้นนะครับ เอฟ สอง คุณเชื่องดี
เป็นกิน
พิษกินน้อยหนึ่ง ทรงงามนะครับ แต่ความ สมส่วนสมส่วนกว่าตัวนั้นนะตัวนั้นหนาโพดนะครับตัวนี้จะแบบสมส่วน สมส่วนง่วงงาม สะดืองามนะครับ
กล้องครบครับ
ถือว่างามครบเครื่องอยู่
กล้องเรียนกล้องบ่
นี่นะครับ เออมันอยากตื่น เนี่ยบอกให้มันมาเข้ากล่องเรื่อยๆเว้ย
ไหนเอาเอาโทรศัพท์เหรียญไหมครับ
ตัวซับให้มันเล่นแล้วได้ไหม หัวลูกคอกนะครับ เอฟ สอง งามนะครับงามอยู่ กุดเขาเรียบร้อย
ครับมีใบสมาคมเรียบร้อยครับ
มีใบสมาคมเรียบร้อยจดให้ เอฟ สอง เรียบร้อยเลยนะครับ
ครับไม่ต้องรอ
เอกสารชัดเจน ที่ไปที่มาชัดเจนครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ผู้ใดหางัว เอฟ สอง อยู่นะครับไปพัฒนาต่อ ลูกออกมากับไป เอฟ สาม เลยนะครับ นี่คือเอกสารที่เพิ่นจดกับสมาคมนะครับทุกอย่างชัดเจนนะครับเอกสาร ผู้ใดสนใจก็ขอเบิ่งเพิ่นทั้งไลน์ก็ได้นะครับกับเฮียเพิ่น
ครับ
นะครับเอกสารชัดเจนทุกตัวนะครับ มีที่มาที่ไปงัวมีที่มาที่ไปทุกตัวนะครับ นี่งาม พอมันบ่นี่
ตัวนี้ตัวทองโบดครับ
โอ้ทองโบด
ตัวบ่ได้เปิดครับ
โอ้ แยกเพศ
แม่นแยกเพศน้องกันครับ
โอ้เฮียเน้นแยกเพศเลยเนาะ
แม่นครับเพราะว่าพัฒนาสายพันธุ์ครับ
อืมเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งเนาะความชั่ว เฮาบ่ต้องมาล่อถ้าเกิดว่าเฮาบ่แยก
แม่น
สัตว์ออกมาเป็นตัวผู้อีก
แม่นครับ
ต้องล่อมาอีกรอบมาเนาะ
แม่นเสีย ผ่านการตัดตัดเวลาขั้นตอนให้มันสั้นลงครับ
เพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อย
แม่นครับ สอง
ปกติกับสมปกติก็เท่าไหร่
สองพันห้า
สองพันห้า
อ่าก็เพิ่มอีกเท่าหนึ่งได้ตัวแม่แน่นอน เพราะว่าเป็นของนอกนะครับมันก็เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ของไทยก็ห้าสิบห้าสิบเป็นบ่ครับ
เออ อัน อันนี้
แยกเพศส่วนมากเป็นเถิกบ่
เดี๋ยวอันนี้ผมอยากให้เฮียอธิบายหน่อยหนึ่ง บางคนเนาะอันนี้เว้ากันนิดหนึ่ง
ครับ
บางคนนี่ผสมงัวเนาะ ผสม หลอดก็จริงอยู่แต่บ่แยกเพศ
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับผม
บ่แยกเพศมันก็ได้อยู่ งัวออกมามันเป็นตัวผู้ ราคางัวตัวผู้กับงัวตัวแม่ต่างกันเด้
มันก็เท่านึงครับเท่าไปสองเท่าพุ่นนะครับ
แม่นบ่ครับ อันนี้คืองัว F บ่ว่าแต่งัว
แม่นครับ
F งัวชาวบ้านคือกัน
แม่น
สมมุติว่ามีงัว งามๆอยู่ตัวหนึ่งอยากใส่ลูก อัน งามๆเข้าไป
ครับมันเคยให้
สมมุติว่าใส่รูปเคฟสามหนึ่งเคฟหกแปดอิหยังก็สร้าง แต่ใส่เข้าไปแล้วมันเป็นตัวผู้
มันก็ใช้เวลาเฮาเนาะครับเนาะมองได้แม่ใดมันให้งามลูกงามเนาะ
อาจจะขายได้แต่ราคาก็ต่างกับตัวเมียไก่เด้
แม่น
เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันน้ำเชื่อเลื่อนกัน สองพัน กว่าบาทสักเครื่องนึงเนาะเฮียเนาะ
แม่นเครื่องเครื่อง
เพราะว่าแยกเพศกัน
แยกเพิดมันได้กำไรมันมันได้หลายกว่ากันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ
เอาชั่วๆแต่ไหนมันก็กำไรกว่ากันหลายแห่ง
แม่นครับเพราะมีมีผูหนึ่งผมขายไป
ครับ
สี่หมื่นห้า
อ่า
ครับอีกแม่หนึ่ง ลูก พริกแดงผมขายแสนห้า อ่ามันต่างกันอีกแสนหนึ่ง
แค่แยกเพศ
แม่
กับเวลาที่จะได้งัว
แม่กินกับกินซ้ำกัน
เออ ถ้าเกิดว่าตัวนี้เป็นตัวผู้นี่ บ่ได้แยกเพศใส่ตัวใหม่เข้าไปอีกเป็นตัวผู้อีก ก็เสียเวลายาวเข้าไปอีก
เสียเวลาเขาซื้อแม่นกินอาหารเสียอาหารเสียอาหาร
เสียอาหารยาวเข้าไปอีกแทนที่สิได้ตัวแม่มาเลี้ยงได้ลูกมันอีก
แม่เสียเวลาอีก แม่นถูกครับ
ก็ต้องเริ่มใหม่อีก
เริ่มใหม่เสียเวลาเขาอีก
โอ้นี่นี่คือจุดคิดง่ายๆนะครับว่าแยกเพศมันก็มีความจำเป็นอยู่
ครับ แม่นก็คือเขาไปทางลัดอย่างเดียว
มีความจำเป็นมีความสำคัญระดับหนึ่งนะครับในการแยกเพศเอาเกษตรกรก็ควรพิจารณาถ้ามีแยกเพศราคา
ครับ ครับ
ต่างกันบ่หลายก็ควรจัดแยกเพศไปเลย
ครับ
ชัวร์ๆนะครับเนาะ
แม่นครับ
ยังมีงูยังมีควายเนาะเฮียเนาะ
มีครับมีครับ
ยกคอก ราคาเท่าไรเฮียยกคอก
ยกครับ ไอ้สิบสองหมื่นครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ครับผม
จักโตเฮีย
สามโตกับ สองโตได้ทองเป็นหาหาโตครับ
อัน มีโตละสาม
แมนครับตัวแม่เบิร์ดเลย
สามตัวนี่ สามตัวนี่แม่เบิด
แมนครับ
อันลูกมันสองตัวนี่ก็แม่
รับ ครับ
แม่มันก็เป็นตัวแม่ก็เป็นสามแม่
ครับ
สามแม่กับท้องตอนนี้อีกสองตัว
สมสมสองตัวเลยครับ
จักเดือนกับในท้อง
ตัวหนึ่งผ่านรอบอีกตัวหนึ่ง เดือนครับ
ผ่านรอบกับอีกตัวหนึ่งก็ผ่านให้กัน
ครับผมผสมเก่าจะเลิศเลยครับ
โอ้ผสมน้ำดีเลย
แมนครับน้ำดีครับสามพันครับ
แยกเพศอยู่
บอครับควายผมมี <laughs> แล้วเป็นสวรรค์ตัว
<laughs> แต่คุณนึกว่าเฮียว่าสิว่าแยกเพศควายว่าไม่แยกเพศเด้อนะครับพี่น้องอ่าควายว่าไม่แยกเพศมีแต่งัวนะครับ
ครับ
ซื้อสามแม่
ได้หา
ได้ได้ในทองอีกสองเป็นหาแสนสอง
เออได้สอง ครับ
บ่ต้องเบิ่งโตควายดอกให้เขาจะมาเอารถไป <laughs> เดี๋ยวพาเบิ่งเบิ่งควายยักหน่อยนึงนะครับ ควายผสมทั้งสองตัวนะครับใส่เก่าเจริญทั้งสองเลย สงสัยเฮียมันมักเก่าเจริญ
ครับพัฒนาไปเลยครับ
เอ่อถ้าลูกออกมาตัวแม่นี่คือแจ็คพอตเลยครับ
ถึงเลข
ถึกเลขเลย ลูกเก่าเจริญเดี๋ยวพาไปเบิ่งตัวควายจะเป็นผสมนะครับ ครับนี่คือควายที่เฮียเพิ่นจะขายนะครับ ซื้อสามตัวแม่ลวดลวด แถมท้องไปแล้วสองแม่นะครับ ในท้องเก่าเจริญผสมเรียบร้อย นะครับผ่านรอบไปแล้วทั้งสองตัว ตัวนี้นะครับ เฮียตัวนี้ซื้อมานี่ลูกมันอยู่บ่ซุ่มนี่
ต้นต้นหอยลูกเพิ่นครับ ต้นนั้นต้นนั้นบ่แมน
ตัวหน่อยสุดเดินลูกเพิ่นเนาะ
แมนครับ
นี่แหละครับควาย
เนี่ย
ก็มีลักษณะควายไทยอยู่นะครับ
ตำล่าเลยครับตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องครับ
เออ
ถุงเท่า
ตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่องทุ่งเท่าว่าได้ใส่ เพราะว่ามันถอดออก <laughs> ใส่ถุงเท้ามีถุงเท้าอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเรียกสีขาว
นี่ครับนี่
สีขาวนี่แหละถุงเท้า
ทุ่งทุ่งเท้าขาออกกับแมน <laughs> ครับนี่ไอ้ขวัญสองทางครับพี่ครับอยู่ ข้างหน้านะครับ
แม่เพิ่นเข่าตำราควายไทยอยู่นะครับตาแต้มแก้มจ้ำมีทุ่งเท่า สูงร้อยสี่สิบ อักบ่ถึงกันเลยนิดนึงอ่ะ ร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้านะครับประมาณนี้
ลูกมันมีขวัญเลยเนาะลูกมันมีขวัญเนาะ
นี่หาบหาบนั่นก็เอิญ
นะครับ นี่
เขาเอิ้นหยังก็คือบอย
เขาเอิญหาบยังมาหาบยังหาบมันหาบท้องบ่
ลูก
ลูกมีขวัญหาบเงินหาบทอง
ลูกนะครับนี่ลูกแม่นี่ ตานี่แต้มชัดเจนแก้มจ้ำชัดเจนทุ่งเท่าชัดเจนลูกงามแห้งนะครับลูกเพิ่นนี่ลูกแม่นี่ นี่ลูกของแม่นี่นะครับ เด่นชัดงามแห้ง ตัวนี้นะครับลักษณะควายงาม กระดูกใหญ่ แล้วก็แม่นี่นะครับเป็นแม่สาวหน่อยอีกตัวหนึ่งนะครับท้องแล้วผสมแล้วนะครับ ก็มีลักษณะ ควายน่าจะเป็นควายลูกผสมนะครับบ่ถือว่าไทยแท้ ตาบ่แต้มนะครับแต่ว่าเป็นควายขนหนานะครับ ผสมเก่าเจริญไปแล้วนะครับ สูงร้อยสามสิบหน่อยๆ สมทองแรกนะครับเฮียเนาะ
แม่นครับท้องแรกครับ
ควายว่ามีตำหนินะครับ งามทั้งสามตัวเลย แสนสองจะมันพ่อเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดหาควายอยู่เกษตรกร ผสมให้พร้อมสองตัวเก่าเจริญอย่างดี บ่ได้ผสมมัน
ไม่นั่งตากแดด
ตะสีตะสาเลย ผสมของดีให้เลยครับ เอ้บ่ได้ผสมโตบ่ได้ผสมตะสีตะสา
พัฒนาโดยตรง
ลูกมันออกมานะครับ รับรองถ้าได้ตัวเมียนะแต่ลูกมันก็ไปแล้ว เกือบหอดแสนแล้วครับ มันนี่บ่ได้เว้าเล่นในเรื่องจริงครับกับควายนี่ ร่ำรวยย้อนควายมาหลายแล้วเด้อนะครับ บางคน ผมมันเบิ่งเป็นซื่อผมบ่หูเลิกๆพี่น้องเบิ่งเอาก็แล้วกันนะครับแต่ผมว่าลูกมันนี่งามแห้ง นี่ลูกมันนี่นะครับงามแห้งแม่มันก็งามนะครับตัวนั้นงาม เนื้อโตดีครับ แสนสองซื้อสาม ได้ห้า พอในท้องเก่าเจริญไปแล้วทั้งสองแม่นะครับ แม่น้อยเนี่ยคือจะผสมบ่ทันเป็นนะครับแต่ผสมเป็นมันคือเสียวไส้นั่นแหละ <laughs> ต้นนั้นน้อยๆนี่ไงนะครับมันก็ยาวเก่าเจริญใส่นะครับ นี่แม่นี่นะครับนี่ถ้ามันลูกเก่าเจริญออกมานี่ใหญ่แห้งนะครับ ตัวนี้พอแม่มันส่งดีใหญ่อยู่นะครับ อ่างงามนํ
ตัวนี้ลูกแรกเพิ่นครับ
ตัวนี้ลูกแรกลูกที่สองผสมแล้วนะครับ เฮียเพิ่นจัดมาตรฐานให้เลย โอ้งามแห้ง
สำหรับสำหรับนักพัฒนาโดยตรงเลยครับ
คือบ่ถือเลขแน่สิซื้อ ครับนี่ละมามาทายงัวควายเฮียเพิ่นนะครับ สนใจตัวใดก็โทรมาไลน์มานะครับย้ำเบอร์โทรอีกรอบนะครับเฮีย
ศูนย์แปดหนึ่งครับแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเก้าครับ
ครับหรือว่ามาเบิ่งได้พิกัด
บ้านเสาเล่าตำบลนาสวงอำเภอเดชอุดมครับ จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ติดถนนใหญ่เลย
ครับติดทางดำซีไอระวังไปทางเป็นนักเงียด้วยครับ
ครับผม
ล้านล้าน
หรือหรือร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ
เป็นลานลานวัด
ช่อช่างวัสดุครับ
เขาจักเบิด
แม่นครับแถวนี้หูจักเบิดครับ
ครับผม ตอนนี้ต้องการขายด่วนนะเฮียเนาะ
ด่วนน้ำครับบด่วนก็ได้ครับ <laughs> ได้ทั้งสองอย่างครับแต่มาไปทางด่วนเพิ่นละครับ
ทางด่วนเนาะ
พอ ธกสเพิ่นน้ำแห้งช่วงนี้
<laughs> อันบอกเพิ่นที่บอกว่ากำลังขายควายอยู่ <laughs> ขายควายแล้วจังเอาว่าซั่น
ครับครับก็บอกเจ้านายเพิ่นนะครับอย่าเพิ่งน้ำหลายครับกำลังขายงัวอยู่ท่าน
คือว่าว่าอันคันน้ำหลายก็เอาควายจุงไว้ซะก่อน <laughs> อันนี้แหละครับเฮียมันก็อารมณ์ดีนะครับเอ่อหน้าตาดีอารมณ์ดี ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับเฮียเพิ่นได้นะครับ ว่าขอเบิ่งเพิ่มหมองได้เพิ่มนะครับ แต่ว่าควายเนี่ยงามแห้งเฮียซื้อสองในหาโอ้ยจะมันมันคุ้มช่วงนี้ราคาควายกับแพงๆซะละ
ของไม่ทองครับ
ครับ
กำลังง่ายไปนานนะครับ
อ้าววันนี้ขอบคุณเฮียนะครับ
ครับผมขอบคุณครับผมครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ